กรองน้ำมันเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่องของ Nissan นะคะ Nissan UD เทอร์โบ นะคะ ตัวนี้เป็นลูกเหล็กนะคะ ที่ตัวกรองเขาจะไม่มีตี number ให้นะคะ จะไม่มี number ให้นะคะ นี่ค่ะ หน้าแปลนเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาวัดก่อนนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ประมาณ หนึ่งร้อยแปดมิลนะคะ แล้วก็หน้าแปลนนะคะ หน้าแปลนของหนึ่งร้อยสิบ สิบสามมิลนะคะ หนึ่งร้อยสิบสามมิล แล้วก็ประมาณว่ารูรูนะคะ เดี๋ยวเราวัดดูรูให้ รูใน รูในยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดมิลนะคะ รูในยี่สิบเจ็ดมิล ส่วนหน้าแปลนตรงนี้นะเอา เอาด้านนี้ก็แล้วกัน เผื่อยางหายนะคะ เผื่อตัวยาง ยางของลูกค้าหาย จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ อยู่ที่ เดี๋ยวนะคะ วัดยากนิดนึง อยู่ที่ แปดสิบแปด มิลค่ะ แปดสิบแปด มิล แล้วก็ความยาวนะคะ ความยาวจากจุดนี้นะคะ มาจุดนี้ ประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ ยี่สิบ เซนจะอยู่ที่จุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยี่สิบ เซน